ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับช่องคลิป Pomnonna Channel นะครับผม คลิปนี้ก็ผมจะมา บอกมาระบุว่าณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ พิกัดในการสั่งแอป ไลน์แมน นั้นณตอนนี้อยู่บริเวณไหน ซึ่ง ปัจจุบันนี้ผมก็วิ่งอยู่นะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้วิ่งพอมาออกมาเขตพื้นที่ข้างนอกแล้ว แต่มันมีวิธี สังเกตนะรัศมีนะ พื้นที่อนาคตนี่ไม่แน่อาจจะขยายนะครับ ถ้าผลตอบรับดี เนี่ย มันก็จะเข้าหน้าจอสำหรับ ไลน์แมน Rider นะ เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกมันก็เลยไม่มีพื้นที่รับ ถ้ายังไม่พร้อมเริ่มงานมันก็จะระบุวันนี้เนี่ย เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่แถว อำเภอวานรนิวาส ผมออกมาธุระ มาทำงาน เนี่ย ถ้ายังไม่กดเริ่มงานเนี่ยจุดพื้นที่ที่มันอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้หมด เนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้วิ่งมา วันนี้วันที่2 เพราะว่าฝนตก ถ้าสมมติว่ากด ดูแลดูพื้นที่เริ่มงานนะ มันก็จะลิงก์เข้าหาพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ พื้นที่ที่มันระบุไว้ เนี่ยเขตพื้นที่เนี่ย ณ ตอนนี้นะ เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะ โอเค นี่ประมาณนี้ ว่าเมื่อก่อนมันจะอยู่ประมาณนี้แหละ ที่ผมดูนะ ที่ผมเริ่มงานแรกๆ เนี่ย เมื่อก่อน เนี่ย เส้นเนี้ย มันจะอยู่แค่นี้ เส้นในการสั่งงาน เนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ ตอนประมาณเดือน เนี่ย มกราคม มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วทีนี้ พ้นไปสักระยะหนึ่ง รู้สึกมันจะขยายขึ้นมา เนี่ย มันขยายขึ้นนะ ย้ำว่าขยายขึ้น แต่ผมไม่รู้ รัศมีที่แท้จริงว่ามันให้รัศมีที่เท่าไหร่ เพราะผมอยู่ข้างนอก อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ผมเคยรับงานไกลสุดนี่ก็คือไปส่งที่เนี่ย จุดนี้ จุดนี้เลย ไกลสุดหมู่บ้านจัดสรร แถวเส้นฮางโฮงนะ ไกลสุด ตั้งแต่ยุคแรกๆที่ผมรับงาน ถ้าเป็นเส้นถนนสกลนครนครพนมนะ แล้วก็เส้น ไกลสุดทางเส้นอุดร สกล รู้สึกว่าผมจะไปส่งไกลสุดคือหลังเรือนไม้คาราโอเกะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเส้นสี่แยกบายพาสเนี่ย ผมไปส่งไกลสุดน่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรร หลังใหม่ๆหลังศรีวิทย์เลยแยกบายพาสเข้าไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตรนี่แหละ แล้วก็ เส้นแถวๆนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณโกลบอลเฮาส์ผมไปส่ง ไกลสุดประมาณนี้นะครับ อนาคตนี่ไม่แน่ถ้าผลตอบรับดีนะ ถ้าผลตอบรับดี พื้นที่อาจจะขยายวงขึ้นไปอีก อาจจะประมาณสัก 3 กิโล ทุก 3 กิโลนะ ผมลองจับสังเกตดูนะ ทุก 3 กิโล เนี่ย ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ มาบอกเฉยๆว่าพื้นที่รัศมีที่เขาไปส่งหรือว่าสั่งออเดอร์ได้นะครับ ถ้าเป็นเส้น สกลนครนครพนมเนี่ย พื้นที่น่าจะเป็นเส้นแถวบ้านฮางโฮง นะครับ ไกลสุดที่สามารถรับส่งอาหารกันได้ ส่วนเส้นไปอุดรนั้นไกลสุดน่าจะเป็นเส้นแถวเรือนไม้คาราโอเกะ พื้นที่นะครับ ถ้าเป็นเส้น สี่แยกบายพาสที่ว่าขึ้นไปภูพาน น่าจะ สามารถสั่งอาหาร ได้ก็คือประมาณเส้น ไทยวัสดุ ถ้าเป็นเส้น สกลนครไปเส้นมุกดาหาร ไกลสุดน่าจะเป็นแถว โกลบอลเฮาส์ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ